วิธีการใช้งานนะครับลำโพงบลูทูธรุ่น DG-1208 สำหรับท่านที่ยังใช้งานไม่เป็นนะครับ พอแกะกล่องออกมานะครับ ข้างในก็จะมี อุปกรณ์ตามนี้นะครับ เป็นไมค์ลอยรีโมทสายชาร์จ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เริ่มแรกเลยครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตสายชาร์จของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Type C นะครับ เป็นแบบ Type C หัวชาร์จ สามารถใช้ของโทรศัพท์นะครับ ของเราชาร์จได้เลยนะครับ ในกล่องไม่มีหัวชาร์จแถมให้นะครับ จะมีแค่สาย Type C แถมไปให้นะครับ วิธีการชาร์จก็ชาร์จเหมือนโทรศัพท์ได้เลยครับ หรือว่าใครที่มีสาย Type C เป็นของโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้นะครับ เวลาเราชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จตรงคำว่า DC 5 โวลต์ตรงนี้นะครับ เป็นช่องชาร์จนะครับ เสียบลงไปเลยครับ ค่อยๆเสียบนะครับ พอเสียบเสร็จนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นไฟสีแดงแบบนี้แสดงว่าแบตเตอรี่กำลังชาร์จนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ หรือถึงจุดที่เขากำหนดไว้นะครับ ก็ประมาณ 85 ถึง 95% นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะดับนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้วเรามาเสียบสายชาร์จ ไฟชาร์จไม่ขึ้น ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ใช้งานไปจนแบตเตอรี่ใกล้จะหมดค่อยเอามาชาร์จอีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับการใช้งานปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มที่1นะครับจะเป็นปุ่มของสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็เป็นปุ่ม volume ในตัวด้วยนะครับ หมุนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงสถานะการเปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีตรงหน้าจอให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะมีหน้าจอ ปุ่มต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบไมค์นะครับ ช่องเสียบไมค์ไมค์สายนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง AUX นะครับสำหรับต่อทีวีต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ Memory Card นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ การเปลี่ยนเพลงนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มหยุดชั่วคราว หรือว่าเป็นปุ่มสำหรับต่อลำโพง 2 เครื่องนะครับ เพื่อให้ลิงก์หากันนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนไปโหมด AUX เปลี่ยนไปโหมด FM โหมดบลูทูธนะครับ หรือเป็นปุ่มปิดไฟได้ด้วยนะครับ ให้เรากดค้างไว้ ไฟหน้าดอกลำโพงก็จะปิดนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแสงไฟแสงสีนะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่มสำหรับปรับ Echo ไมค์นะครับ นี่ครับมันก็เขียนว่า Echo นะครับ ปุ่มต่อมาเป็นปุ่มเสียงไมค์นะครับ ก็คือ volume ไมค์นะครับ เร่งเสียงไมค์เบาเสียงไมค์นะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่มปรับเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม ปุ่มต่อมาเป็นปุ่มปรับเสียงเบสนะครับ แล้วก็ปรับได้ตามต้องการเลยนะครับ ต่อมานะครับ การใช้งานรีโมทนะครับ ที่แถมมาในกล่องนะครับ รีโมทครับเราแกะซองออกมาครับ ตรงนี้มันจะมีพลาสติกนะครับ ให้ดึงออกนะครับ ดึงออก เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เป็นปุ่มต่างๆนะครับ ตอนที่เราเปิดเครื่องอยู่เนี้ยเราสามารถมาปิดเปิดเครื่องที่รีโมทได้นะครับ โดยกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มเลือกโหมดเหมือนกับปุ่มนี้นะครับ เหมือนกับปุ่มนี้ที่อยู่ที่ลำโพงนะครับ เลือกบลูทูธเลือก AUX เลือก FM นะครับ ปุ่มนี้เหมือนกันนะครับ กดหยุดชั่วคราวนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกดตัวเลขนะครับ ตัวเลขเพลงสำหรับคนที่ใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Equalizer นะครับ อันนี้ปุ่มทีเด็ดเลยนะครับ ปรับรูปแบบเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร็อกคันทรีนะครับ เสียง ตามที่เราต้องการนะครับ ได้ประมาณ 5 เสียงนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ปุ่มนี้ก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับรีโมทลองกดเล่นดูได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใช้ไมค์นะครับไมโครโฟนนะครับ ในกล่องที่แถมมานะครับ จะเป็นไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยก็ เราก็หมุนตรงนี้ออกมานะครับ ใช้ถ่าน 2A นะครับ 2A 2 ก้อนนะครับ เนี่ยครับถ่าน 2A นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ 2 ก้อน ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ลบเป็นลบนะครับ บวกเป็นบวก เนี่ยครับพอใส่เสร็จแล้วก็ปิด หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ วิธีการใช้นะครับ ถ้าไฟเขียวติดนะครับ ก็แสดงว่าไมค์ทำงานนะครับ เราลองเร่งเสียงไมค์ดูนี่นะครับ เนี่ยถ้าปิดก็ไม่ติดนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามีไมค์สายก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บางท่านนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธยังไม่เป็นนะครับ วิธีการนี้นะครับ จะทำคล้ายๆกันทุกเครื่องนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเข้าไปในหน้าจอโทรศัพท์ก็คือ การตั้งค่านะครับ นี่กดเข้ามาที่การตั้งค่า อย่าลืมว่า ให้เราเปิดลำโพงขึ้นมาไม่ต้องไปกดปุ่มไหนนะครับ สมมติดังแบบนี้ปุ๊บไม่ต้องไปกดปุ่มไหนนะครับ เข้ามาที่โทรศัพท์ หาคำว่าบลูทูธเห็นไหมครับ เมนูคำว่าบลูทูธให้กดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ กดจิ้มเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ปิดอยู่นะครับ ก็ให้เปิดปกติมันจะปิดอยู่อย่างนี้ แล้วก็เปิด แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ เนี่ยนะครับ กดคำว่า refresh นะครับ หรือโทรศัพท์บางเครื่องอาจจะเป็นคำว่าค้นหา ถ้าเจอคำว่า DG 1208 นะครับ เห็นไหมครับ DG 1208 เป็นชื่อของลำโพงเลยนะครับ กดเชื่อมต่อเลยครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดคำว่า จับคู่เลยครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ ดูที่สถานะนะครับเขาก็เขียนไว้ว่าใช้งานอยู่กำลังเล่นสื่อนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเปิดเพลงเปิด YouTube ได้ตามสบายเลยนะครับ นี่ครับ กดเล่นได้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานบลูทูธนะครับ ง่ายๆครับ